่โตสวัสดีค you ่ะอะไรไมู่้อะไรพุ่ไปเป็นหมดเมื่อกี้แบบอะไรุ่ง่อกี้ดจเลยปนะฟันกระแทกมันเออแตกแล้วมั้งค้ไม่หล่อางอ่ะแตกแล้วมั้งไม่ใช่ฟันนะแล้แต่เพาว่าสนุกไห